สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ที่ <laughs> ที่น้ำตกของผมเอง ตอนนี้นะครับ เราก็จะออกเดินทางไปเที่ยวกันนะครับ แต่ตอนนี้เพื่อนยังไม่มาเลยครับ เพื่อนนัดแปดโมงครึ่งตอนนี้ไม่รู้กี่โมงแล้วดูกัน น่าจะเกินแปดโมงครึ่งแล้วครับเนี่ย เราก็นั่งรอเพื่อนต่อไปนะครับ เพื่อนเราเป็นคนดีตรงเวลานะครับ เราก็จะดูว่าเพื่อนเราเป็นคนตรงเวลาขนาดไหน เราก็มาดูดูกันนะครับว่า ตอนนี้นัดแปดโมงครึ่งครับแปดโมงครึ่งยังไม่เสด็จเลย แล้วก็กินข้าวรอแล้วหนึ่งแล้วก็ตามด้วยน้ำเต้าหู้แล้วสอง ถ้าถึงเที่ยงเนี่ยก็คงพิจารณาตัวเองแล้วนะครับ มาแล้วข้าวก็กินเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาเดินเก็บใบไม้รอ นัดแปดโมงครึ่ง ถึงเก้าโมงครึ่ง อ่ะเป็นยังไงคนมาสายอ่ะทักทายสิ
ไม่สายแป๊บเดียวเองค่ะ
โอ้ยไม่สายแป๊บเดียวเอง นี่นะมีความสามารถแต่งหน้าบนรถได้
อยากให้เห็นตอนก่อนหน้านี้ค่ะ
เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยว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 เรามีท่าไปหนึ่งสองสาม
Two hours later.
มาเป็นไร ไหน
เมื่อกี้จะไปขึ้นฟุตบาทตรงนี้เฉยเลยปึ้ง จะว่าตาย
เดี๋ยวเอารถวิ่งไป
อ่ะ
And I'm feeling good.
โอ้อากาศโคตรดีเลยครับวันนี้ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะพาไปดูห้องพักว่าเป็นยังไงครับ ที่นี่คือ จันทาราเวเล่ เขาใหญ่
เออแต่สวยนะ
โอเคป่ะ
สวยสวยสวย
Welcome to Jantara Valley เขาใหญ่ เรามาดูกันเลยนะครับ ห้องที่นี่ก็จะเป็นสไตล์บาหลีนะครับ บาหลีหรือเปล่า บาหลีแหละ นี่ครับ ห้องก็จะเป็นไซส์ที่เป็นฮันนีมูนนะครับฮันนีมูนก็จะเป็นแบบบ้านเป็นหลังๆ ได้เป็นหลังไปเลย อันนี้ก็เดินเดินเข้ามาก็จะเจอที่นอนไปเลย อันนี้ก็เป็นน้องที่เราเอาพามาด้วยนะครับ อัครเดชแล้วก็วาวา แต่ signature ที่ผมจะพาไปดูนะครับขอขอไปก่อนห้องน้ำห้องน้ำใหญ่มากห้องน้ำคือสิ่งสำคัญผมผมจองที่นี่เพราะว่ามันมีห้องน้ำที่เป็นโซนที่เป็นแบบ
ไม่เปิดไฟเหรอ Outdoor เปียก
outdoor ด้วย
อื
outdoor ก็คือตรงนี้
ม
ตรงนี้ผมชอบมากเลยคือ
อืม
เนี่ย มันสามารถอาบน้ำตรงนี้ได้เลย และอีกอย่างหนึ่งห้องน้ำมันมันกว้างอ่ะ ห้องน้ำแบบดูดิพื้นที่ห้องน้ำครึ่งหนึ่งของบ้าน โอเค แล้วก็เดินออกมาก็จะเป็นห้องพักเตียงนอนเลย แยกเป็นโซนกัน และอีกที่หนึ่งคือ signature เปิดออกมาเป็นระเบียง เนี่ยครับระเบียงก็จะสวยมาก มีที่นั่งเล่นนั่งชิลเนี่ยครับบรรยากาศก็ดู นี่ก็เราจะได้ข้างหลังเป็นหลังของเราไปเลย ครับ ก็มาตามดูนะครับว่าส่วนกลาง Facility หรือพวกสระว่ายน้ำจะเป็นยังไง เราตามมาดูนะครับ
อันนี้คือบรรยากาศตอน
ตอนเช็คอิน
บ่ายๆมา เดี๋ยวดูตอนเย็นๆ พอเราเปิดไฟมา
มันจะสวยขนาดไหน
บรรยากาศ ไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวคอยติดตาม
โอเค โอเค
โอเค
เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสมฤดูไม่ใช่คำขวัญที่นี่นะครับ เป็นคำขวัญที่บ้านผมเอง เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อน ตอนนี้เพื่อนยังไม่มาหรอก ตอนนี้เรามาว่ายน้ำกันก่อน
แล้วเดี๋ยวไปกินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปทานอาหารที่ขึ้นชื่อที่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
หมูกระทะ
หมูกระทะ หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะปุปะปะปุโอเคนะครับวันนี้เราก็เป็นวันหยุดเนาะก็มารีวิวว่ายน้ำ
คือคือ อืมขอตัวว่ายน้ำก่อน
ขอตัวว่ายน้ำก่อนนะครับ ตามติดเติ้ลนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วย อย่าลืมนะครับ ตามติดเติ้ลไปครับ ไปแล้วครับ